7 แนวทางสร้างสุข ฉบับมหาตมะ คานธี 1. ศรัทธาในตัวเอง ที่ใดมีศรัทธา ที่นั่นย่อมมีความหวัง จงมองเป้าหมายมากกว่าการมองที่อุปสรรคระหว่างทาง 2. เราไม่อาจสร้างความพอใจให้แก่ทุกคน เพราะถ้าทำเช่นนั้น สุดท้ายจะไม่สามารถสร้างความพอใจให้กับใครได้เลย จงซื่อสัตย์กับตัวเอง รับฟังโต้แย้งด้วยเหตุผล และยึดมั่นในสิ่งที่ดีงาม 3. คนอื่นเท่านั้นที่มองเห็นหลังของเรา เมื่อมองโดยธรรมชาติโดยไม่มีอุปกรณ์ช่วยไม่เห็นแผ่นหลังฉันใด ย่อมมองไม่เห็นความผิดของตนเองฉันนั้น จงฟังคำแนะนำจากผู้อื่น และนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ 4. ความคิดเป็นสิ่งวิเศษ จงคิดแต่สิ่งที่ดีงาม เพราะผลตอบแทนที่ได้รับจะสวยงามเช่นเดียวกัน 5. เผชิญหน้ากับคำตำหนิ หากผู้ใดกลัวหรือมัวแต่หลีกหนี ย่อมไม่มีวันทำงานสำคัญใดๆได้ จงรับแต่สาระที่เขามอบให้ ปล่อยอารมณ์ให้ผ่านเลยไป คิดเพื่อแก้ไขและทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด 6. ทุกอย่างในโลกนี้มีสองด้าน ทั้งสร้างทุกข์และให้สุข จงเลือกมองเฉพาะด้านที่สวยงาม ใช้เวลากับมันเพื่อสร้างความสุข ส่วนอีกด้านที่เรียกว่าด้านทุกข์ จงมองผ่านและเก็บไว้เป็นบทเรียน 7. พูดให้น้อยลง คิดให้มากขึ้น ลองหาข้อมูลให้มาก คิดก่อนพูด เพราะความนุ่มนวลและความสุข เป็นสัญลักษณ์ที่แท้จริงของความสำเร็จในชีวิต